เปิดเพลงแล้วเอาแถวตามนี้เนาะเดี๋ยวเราขยายพื้นที่นิดนึงนะคะขอขยายพื้นที่มาถึงตรงนี้ เดี๋ยวขอซ้อมอีกจนกว่าจะคิดว่าได้อะนะแล้วค่อยกลับเนาะ เนื่องจากมาปุ๊บสั่งอย่างเดียวเลย นั่งลงแถวที่สองยืนแถวที่สามนั่งแถวที่สี่ยืนแถวที่ห้ายืนเหมือนกัน เพราะเนื่องจากอยู่หลังสุดไม่ต้องให้ใครดูแล้ว อ่ะ โอเคไหมคะแถวนี้นั่งนะ เดี๋ยวก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน อ่ะแถวไหนนั่งนั่งลงเริ่มมือไหนเริ่มมือนี้กี่ครั้งคะ จำไม่เคยได้เลย อ่ะแถวนั่งนะแถวนั่งโอเคเช็คก่อน อ่ะเรียบร้อย ประมาณว่าพื้นสะอาดมาก อ่ะอันนี้แถวที่หนึ่งอันนี้คืออันแรกที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอันที่สองคือ ท่าที่จีบมือต่อสองสี่ครั้ง ใครที่มาอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะทำแบบคนละ สี่ครั้งอยู่กับที่นะอ่ะยังเริ่มมือไหนก่อนขอแถวนี้เป็นผู้โชคดีเป็นผู้สาธิตขอลุกนิดนึงค่ะ อ่ะสองแถวนี้นะ24เริ่มข้างไหนก่อนปัง ข้างนี้นะไป1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4ครั้งที่สี่นะ อันนี้เดินลงกลับไปหันหลังปึ๊บ อ่ะอันนี้เดินลงกลับไปแล้วอันนี้เดินขึ้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะตัวเองก็ขึ้นมาใช่แถวนี้ก็จะสลับกันขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะเริ่มต้นใหม่นะเอาใหม่มาอันแรกใหม่ อ่ะเริ่มต้นใหม่ทำพร้อมกันเลย1 2 3 1ไปเลยนะอ่ะ1 2 3 3 6 1 2 3 7 1 2 3 8 1 2 3 9 1 2 3 10อ่ะเดี๋ยวต้องมาอยู่บนนี้แล้วต้องมาอยู่บนนี้แล้วเอาใหม่กลับมาใหม่ค่ะ ลดลง ต้องเดินแทนที่กันตลอดเวลา อ่ะเดินขึ้นมา อ่ะแถวนี้ต้องเดินแถวนี้ต้องมาผู้ต้องมาผู้ต้องขึ้นมานี่ อ่ะมันจะเดินตลอดอ่ะอันนี้4 3 12อ่ะไปปึ๊บวนกลับ4 3 12อ่ะเดินวนไปค่ะพอครบตรงจุดที่4อันนี้ก็หันกลับเข้ามาอ่ะ4 4 16อ่ะมันจะไปชน
ผ่านมาในเมืองโคราชเป็นราชภัฏกันก่อน
เลี้ยงวัวเยอะๆสวยๆ
นักศึกษาครูบาอาจารย์วัดดีจากนางกัญญา